ทุกครั้งที่ถามว่าพ่อกับแม่เหนื่อยไหมตัวลูกก็รู้ที่ท่านต่อไว้ก็คงไม่เท่าไรอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จตอนนี้ได้แค่เรียนและเพียนไปกลัวไม่มีโอกาสได้ดูแลขอโทษหลายเรื่องที่ทำให้เสียใจ
พ่อเมาไง
พอเมาหน้าเหนียว
ตั้งกล้องอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ย
อ่ะ
วันนี้มาแนะนำ
ครับผมว่า
ร้านอร่อย ย่านปู่เจ้า
ที่สุด สุดยอด
ส.กระดานดำ
สุดตีน
เฮ้ยแต่เปิดมานานแล้วได้ข่าว
เคยเปิดตั้งแต่พศ2554ครับ
โอ้โหสอง
เหยียบหน่อยหัวมึงโดน
ชอบอย่างเงี้ยมัน
เดี๋ยวก่อนปิดเอารูปไปนู้นก่อนดีกว่าอาจารย์มันดูเหมือน อะไรตรงนี้มาเป็นตุ่มอยู่อะ
เอาพอแล้วพอแล้วปล่อย
เจ้าของร้านอาจารย์เจ้าของร้านก็คนดังของสายอาชีวะอยู่แล้ว โอ้ย
เชษ
หลากหลายความสามารถเลย
ใช่เลย มึงทำอะไรบ้างอาชีพมึงเนี่ย
อันดับแรกเลยครู
ครับ
พูดถึงครูอาชีพครูของอาจารย์ก่อน
ครับรับราชการครูครับ
ที่ไหนฮะ
โรงเรียนวัดใบยะแพรก
ไม่ใช่ สอนเด็กประถม
สอนเด็กประถมตั้งแต่2548ครับ
ติดอาจารย์ 48ก็รับราชการครูแล้ว จนตอนนี้ก็นำราชการอยู่
ใช่ครับ
โอ้
ซีอะไร
อ๋อเขาเป็น ระดับครูชำนาญการครับ
ชำนาญการ47
ครับ
อ๋อ 47แล้วโอ้โหช่วงเย็นก็มีไปเล่นดนตรีอีก
โอ้
ใช่ครับ
รับงานดนตรีอีก
ครับ
ไปเล่นกลองรับงานตามร้านเหล้าอะไรพวกนี้
ชอบคือไม่ได้เพราะชอบที่หลัง เช่ชอบเป็นมือกลองเพราะว่าตั้งแต่เรียนตั้งแต่จบม.3 เช่เล่นดนตรีตั้งแต่ปี2536
อืม
เล่นเล่นเลี้ยงตัวเองมาตลอดในการเรียน
เล่นกลองตลอดเลย
ครับ
เล่นตรงอื่นนะ
ได้ป่ะเขาอย่างอื่นได้ป่ะ
ไม่
ไม่ถนัดชอบกลองอย่างเดียว
แล้วมีใครเป็นไอดอลมาตอนสมัยเล่นดนตรีหรือชอบเพลงวงอะไรยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อชอบ จริงๆแล้วผมชอบฟังเพลงแนว death metal แล้วก็จริงๆถ้ามือกลองเมืองไทยชอบพี่ใหญ่โลโซชอบปาโก้คาราบาว
งั้นเลยเหรอ
เขามีไลฟ์สไตล์แบบอะไรเงี้ยคือชอบคือดูแล้วมันรู้สึกว่าเชื่อชอบอ่ะ พี่ใหญ่ทุกวันนี้ก็ยังสนิทกันไป ชอบชอบชอบมาก
ชอบมากเลย
ครับ
ไม่ไปขอ
ชอบชอบ <coughs> พี่อ้วนคาราบาวทุกวันนี้เป็นมือกลองคาราบาวชอบ
เออ
โอ้โห
ชอบครับ
ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งแล้วอีกธุรกิจหนึ่งคือรับจัดคอนเสิร์ตแล้วก็มีรับไอ้เครื่องเสียงอะไรอยู่ด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ใช่ครับรับเป็นงานเหมือนงานอีเวนต์นะครับรับเป็นงานคอนเสิร์ตรับงาน
อืม
แสดงสินค้าแล้วก็ขายคอนเสิร์ตครับ
ขายคอนเสิร์ตด้วย
ใช่ครับ
แล้วไอ้พวกเครื่องเสียงอะไรที่อาจารย์ รับอ่ะ
ก็งานบวชงานแต่งงาน ขึ้นบ้านใหม่งานอะไรพวกเนี้ยเช่นรับหมด
meeting ต่างๆ
meeting อ่ะ
meeting ต่างๆเห็นไปเทพช่าง
เพราะ ใช่
แล้วช่างไปพอทอไป
ปกทมีหลายโรงเรียนเลยบุรพลไง
บุระโอ้โหมันรับยาวอยู่แล้ว
อ๋อรับยาวอยู่แล้วผูกขาดเลย
ชำนิเทคโนโลยีเทคนิคสมุนการรับหมด
โอ้โห
เวทีก็มีด้วยใช่ไหม
มีครับ
พร้อมเวทีเลย
ใช่โอ้ย
เอาเวทีเลย
อยู่ข้างบ้านเลยเห็นเต็มไปหมดเลย
อันนี้บ้านหรือห้องเก็บของเลย
<laughs>
อย่าชีพหาย
เอาเงินเก็บไว้ไหนเนี่ย
เออ
ใช้หนี้ครับพี่
แล้วยังรับงานพวกภาคเรือเป็นพิธีกร
อืม
อะไรต่างๆเห็นนะ
เห็น
<laughs> ครับงานบวชงานศพงานแต่งอะไรไปหมด
เป็นพิธีกรเลย สวัสดีครับคุณหลังตายวันนี้
<laughs> ยังไอ้สัตว์ไม่ใช่เห็นไปงาน ยกผ้าไตรงานศพต่าง
ไปครับพี่
กฐินพระป่าไปหมดรับหมด
ไปคือพวกนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นงาน จิตอาสาคือต้องไปงานใจ
ช่วยงานช่วย
ไม่คิดตังค์
ผมพูดเองนะผม
ๆไม่คิดตังค์เหรอ
ไม่คิด
พูดเองนะผมพูดเองนะ
ไม่คิดไม่คิด
โอ้โห แล้วก็มีอีกธุรกิจหนึ่ง
นะ
อ่ะคืนเนี่ย
เปิดร้านใช่ไหม
ร้านเนี้ยผมอันนี้ที่บอกว่าสองกระดานดำเป็นเจนสอง
โอ้เจนสอง
เจนสอง
ส่งมอบให้กับลูกแล้วพี่หลัง
อืม
ให้กับลูก
ให้ลูกทำให้ลูกทำให้
ลูกสาว ใช่
สมัยก่อนมีดนตรีแต่ก่อนร้านเนี่ยคือสองดังมีดนตรีเล่นใช่ไหม
ใช่มี
แล้วก็เจ๊ก็ไม่มีเวลาก็เลยปิดไป
ไม่มันก็เล่าได้ไหม
ได้
มันมีเหตุอะไร
<laughs> ยิงกันตาย ขายดี
<laughs> มีการตายกันนี่เลยเขาบอกยิงตรงนี้เลยอะ
ใช่ก็เลยบอกว่า เมื่อก่อนขายดีจริงๆเพราะว่าร้านเส้นปู่เจ้าไม่มีร้านเยอะ
อืม
ก็บอกว่าขายดีแล้วไม่รู้หรอกเหตุเกิดคนไม่ถูกใจหรือว่าทะเลาะกันมันก็มีบ้าง
อ๋อ
พอมีทะเลาะกันปุ๊บ เราก็เลยว่าเอ้ยมัน
ยิงในร้านเลย
ก็วิ่งออกมา
ตายยิงนอก
อ่าใช่ ก็เลยบอกว่าก็เลยไม่เอาแล้วพักดีกว่าไม่เปิดแล้วร้านเหล้าก็เลยปิด
อืม เบื่อ
เบื่อ
เบื่อต้องดูแล
ครับ
ก็เลยปิดไปนานเลย
อืม
ปิดไป10 กว่าปีอะ
10 ปีเลยเหรอ
กลับมาทำใหม่
เพิ่งกลับมาทำใหม่
รสชาติอาหารยังอร่อยเหมือนเดิมไหม
ทุกวันนี้ และรสชาติอาหารเหมือนเดิมแต่ว่าอาหารแนะนำอย่างเช่นหมูกระดานดำ
หมูกระดานดำ
อ่า
ปีกไก่กระดานดำ
อ่า
สองกระดานดำน้ำลึก หรือ
อืม
น้ำ
ว่ายำเนี่ยผมบอกว่ายำเคยทุกท่านเคยกินที่ไหนมาแล้วก็แต่บอกว่าถ้ากินยำที่เป็นยำปลาร้าไม่ปลาร้า
อ๋อมีหมดมีหมด
ต้องนึกถึงที่นี่ทุกวันนี้ยอดส่งอะครับกลางวัน อย่างพวกเทศบาลปู่เจ้าสมิงพรายบริษัทห้างร้านก็สั่งมาทุกวัน
อืม
ส่งฟรีมีแถมน้ำเหมือนปั๊มแก๊สเลย
โอ้โห
อ๋อ
แถมน้ำด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย
ยอด ถามว่าอาจารย์เชษฐ์ตอนนี้ มีครอบครัว หรือยังครับเนี่ย
มีแล้วครับ
อืม
ครอบครัวตอนนี้บอกว่า ที่ผมแต่งงานปุ๊บมีลูกคนหนึ่ง
ลูกคนหนึ่ง
น้อง ลูกผมเนี่ยเรียนดนตรี
พี่น้องอาจารย์กี่คนนะ
พี่น้อง3 คน
พี่น้องสามคน
ครับครับพี่หลัง
นี่ที่ร้านนี่คือร้านของอาจารย์เลย
มันตอนนี้ไม่ใช่ของเชษเป็นของลูก
บ้าน บ้าน อ๋อ
เป็นเจน2ครับสองกระดานเจน 2
อ๋อลูกเป็นคนดูแล
ให้ลูกเขาทำคือเขาก็ได้จากแม่เขามาแล้วก็มาทำเป็นร้านอาหารครับพี่หลัง
แล้วก็บอกเห็นบอกลูกเรียนดนตรีไม่เรียนอาหารป่ะหรือเรียน
ไม่ เรียนการเรียนอาหารไม่เรียนอะไรเลยบอกว่า
เหรอ
ลูกเรียนดนตรี
ตีเลยเหรอ
ครับกีตาร์คลาสสิก
เขาได้อาจารย์มาบ้างไหม
ไม่มีเลยเขา
อ้าวเขายังเล่นเขายังรู้คอร์ดอ่ะ
มันพูดยากที่พ่อกับลูกอะนะ พ่อกับลูกคือเราพูดได้จริงแล้วเราสอนกันไม่ได้คือพ่อกับลูกทั่วไปพี่หลัง สอนไม่ได้ลูกโตแล้วเพราะว่าอยู่ปี2คือผมต้องเคารพความคิดของลูก
ทำไมอ่ะ
เขาจะเป็นอะไรปล่อยเขาแล้วตอนนี้โอเคเขาเปิดร้านขายเสื้อ เขาไปเปิดร้านขายเสื้อตลาด ช่างจุ้ยอะไรเงี้ย
โอ้ไปนู่นเลยเหรอ
ใช่ครับ เขาพวกเขาอยู่ตรงนั้นเขาโอเคเขาอยากทำอะไรก็ทำ
ปิ่นเกล้าเอ้ยฝั่งนู้นเลยนะตรงทางเฮียนะ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่หลังแต่ว่าพอตอนนี้ปุ๊บช่วงโควิดปุ๊บ มันไม่ดีแล้วอย่างพ่อผมก็มีรายจ่ายเพราะว่าคุณพ่อเป็นมะเร็งซื้อกับข้าววันหนึ่งก็ต้องหลายอย่างเพราะว่าสั่งให้คุณพ่อบำรุงอาหารเต็มที่ ทุกวันนี้ก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นเปิดร้านอาหารดีกว่าลูกก็เลยมารื้อร้านที่เป็นที่เก็บของที่เป็นเครื่องดนตรีอ่ะ
ครับ
ก็เลยทำเป็นร้านอาหาร
อืม
แล้วทำแล้วมันก็โอเคเพราะว่าที่ปรึกษาจากคุณแม่เขา ก็เลยมาทำสอนแล้วก็ได้เพื่อนของลูกมาช่วยกันทำ
อืม
มาช่วยกันทำเขามีความสามารถเอาอยากทำเลย
แล้วเห็น
เรา ไม่ขัดเขาครับ
เห็น พูดกับลูกเนี่ยเรียกเลยนะ
คุณพ่อ
คุณพ่อ
ลูกเรียกคุณพ่อ
คุณลูก
ใช่ครับ
เรียกกันจริงๆเลย
ใช่ครับ
ฝึกมาตั้งแต่เล็กเลย
ใช่ครับ คือ
น่ารักน่ารักครอบครัวน่ารัก
ถ้าเรียกกันมาตั้งเด็กแล้วเขาจะไม่เขินครับ
ไอ้กบเพราะลูกเรียกไงไอ้กบ
ไอ้ พ่อ พ่อตาย
ไม่ได้กระแดะไม่ได้กระแดะว่าคือเรียกมาเขาจะเคยก็เรียกคุณพ่อ
อาหารดีกว่า
มา
อาหาร เมนูแรกที่อาจารย์เชษจะนำเสนอคืออาหารอะไร
อันนี้ต้องเป็น กุ้ง
อ่ะกุ้งมาก่อน
อ่ะ
อ่ะ
ว่านมาลูก
นี่คือวาดนะครับ
นี่ใครเนี่ยลูก
น้องวาดน้องวาดน้องวาด
อันนี้ลูก น้องว่านน้องว่านมาดีลูก
น้องวาดสวัสดีครับนี่ครับ
อันนี้เป็นนี่
ยืนยืนก่อนยืนก่อน
ยืนก่อนน้องวาด
กุ้ง
นี่น้องวาดเป็นเจนสอง
เจน2 ใช่พี่กบ
ของสอกระดำ
เอาขอจานแบ่งมาเลยครับน้องใหม่มาลูกมา
น้องใหม่
น้องใหม่ หลังใหม่คือเป็นเพื่อนที่เขาทำด้วยกัน
เพื่อนกัน แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะหมู
หมูอะไรลูก
กระดานดำ กระดานดำค่ะ
กระดานดำนะครับนี่ครับ
ไหนอยากส่งความอร่อยผ่านกล้องแล้วว่า
หมูกระดานดำนะครับสุดยอดกบมากินแล้วหลายรอบแล้ว อันนี้คือเมนูหลายๆเมนูที่มาทำกัน นะครับที่มีขึ้นชื่อแล้วก็
ใช่
ดิวรี่ด้วยนะมีการส่งด้วยแล้วก็มีโทรมาหานะครับ
เขาส่งใช่ใช่พี่กบ ก็ผูกกับ ที่เป็นเกี่ยว
LINE MAN ป่ะ
ใช่
LINE MAN
หลายๆแอป
อะไร Grab พันฟู้ดอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ครับ
ใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยอาจารย์
มีหลายอย่าง
นะ
ตัวนี้ใช้เป็นซีฟู้ด
อันนี้ก็เป็นฝีมือ ตกรุ่นมาถึงลูก
ลองกุ้งลองกุ้ง
นวล กรอบ ฟันไม่ค่อยดีครับเรียกเคี้ยวไม่ค่อยได้
อันนั้นว่ากุ้งนี่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเดียวกันนะครับ
เดียวกันก็ได้
จิ้มเดียวกันก็ได้
เนี่ยนะ
ยังต้องกินหางด้วยนะ
<laughs> แล้ววันนั้นได้ไป ที่รุ่นน้องพี่กบ สั่งกุ้งที่มันแบบสดอันนั้นหลังที่เพื่อนอันนั้นสดมาก
อ๋อ นี่ มาจากบ่อเขาเลย
จากบอก พี่หลังเป็นไงครับ
อืมอร่อย
บางท่านชอบกินเป็นน้ำจิ้มซอสพริกใช่ไหม
ใช่ บางคนก็ชอบน้ำจิ้มแจ่ว
แจ่ว แต่ว่าเราจะเปิดตัวด้วยน้ำจิ้มที่เป็นซีฟู้ดก่อน
ยอด ตบผักนิดนึง
อืมอร่อย
นัว
ราคาน้องว่านอันนี้เท่าไหร่
นัวอะไร
เออกุ้งแช่น้ำปลา90 บาท
90 บาท
กุ้งกี่ตัว
กุ้ง8-9 ตัว8 ถึง 9 ตัวแล้วแต่ไซส์ค่ะ
ผัดข้าวตัวใหญ่แล้วแต่ไซส์ หมูจานอะไรหมู
หมูกระดานดำ80 บาท
ก็ได้80 บาทเยอะมากนะครับ แต่ว่าคุ้มราคา บอกเลยว่าอร่อยด้วยกรอบ
อืม
กรอบนอกนุ่มใน
นะ
จริงๆไม่ชมไม่จริงกินชอบ
หยิบมันเยอะเลยเฮียหยิบ
เป็น
ไอ้สัตว์
คนอากาศฮะคนอากาศ
ไอ้เฮีย
เลือก
อืม
มันมีเมนูอะไรแนะนำอีกครับน้องว่าน
ก็จะเป็นพวกยำ
ยำ
ยำ
เอ้ยยำที่นี่ผมต้องบอกว่า ยำเราไม่เข้าใจมันมีประเภทใส่อะไรบ้าง
ปลาร้าก็มีแล้วไหมมึงกินมียำปลาร้าไม่ปลาร้า
บางคนก็จะชอบใส่ปลาร้าบางคนก็จะไม่ชอบ
แล้วราคามันต่างกันไหมว่าถ้าเพิ่มปลาร้า
ก็ไม่ต่างค่ะเท่ากัน
เท่ากัน
ใช่
ต่างเท่าไหร่ฮะ
แล้วแต่จะเป็นหมูยอหรือจะเป็นกุ้งสุก
อ๋อ
กุ้งสดอะไรอย่างเงี้ย
วันนั้นมากินยำแซลมอน
ใช่ค่ะ
ชอบ อร่อยมากของเนื้อ
เหรอ
ความกลมกล่อม ต้องมาลองเองนะครับที่ปู่เจ้าสิงห์พายนะฮะตรงนี้นะ
เชื่อไหมว่าผมไม่เคยกินของที่บ้าน <laughs> ไม่รู้จริงไม่กล้าทดลองหรือว่าไม่กล้าอวย
มันเข้าลิ้น อย่างหมูเนี่ยมันเข้าลิ้น
เหรอ
แล้วมันก็ข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม
เฮ้ย
กินแล้วมันอร่อยไม่ได้ชม ไม่ได้ลูกมึงไม่เกี่ยวมึง
ช่วงดื่มนี้ขายไหม
มีบ้าง
แต่เน้นอาหาร
เฉพาะ คนพิเศษ
เหรอ ไม่ได้ขายมาทั่วไปเหรออาจารย์
เพราะว่าไม่ค่อยกล้ารับแล้วครับเพราะว่ากลัวเรื่อง ไม่ใช่ว่าโอ้โหมึงอร่อยแต่ว่ากลัวดังคือขายแค่พออยู่ได้ ไม
อืม่
ต้องการที่ให้คนมาเยอะๆแล้วไปดูแล
ให้ลูกได้ประกอบอาชีพทำอาชีพให้เขา
เขาก็ส่งตัวเขาเรียน
โอ้สุดยอดถือว่า
เพราะร้านกว้างกว้างขวางอยู่แล้วคนแถวนี้
สุดยอด
โอ้ไม่ครับคืออยากจะให้ลูกเขาส่งตัวเขาเรียนผมไม่เคยไปดันลูกไปโพสต์ว่าผมเปิดร้านอาหาร
อันนี้หิวหรืออะไรฮะ
อร่อย
กินไม่รอกูเลย
น้องว่ามีน้ำจิ้มอย่างอื่นไหมให้ลุงหลังไหม
อันนี้อร่อย
นี่อร่อยนี่อร่อยมันมีหลายอย่างมันมีหลายอย่างแต่ว่า น้องว่าจริงอ่ะ หลายอย่างคือวันนี้เรามาดึกแต่ว่าจริงมันมีเยอะกว่านี้เมนูอ่ะมาเยอะนี่
มันก็มาดึก
มาดึกมาดึก
จริงๆแล้วต้องบอกว่า ย่านเอกชัย126ก็มีอีกร้านหนึ่งคือร้านพี่หลัง
นี่ก็สุดยอด
คื อเป็นคนเรื่องมากอ่ะ คือพี่หลังกับผมหรือว่าพี่กบเองอ่ะบ้านพี่กบมาขายส้มตำขายของที่เป็นอาหารอีสาน
ใช่
เดี๋ยวไปร้านพี่กบด้วย
ได้เดี๋ยวไปเจอร้านผม
พอเรากินนะเรากลายเป็นคนเรื่องมากเราจะติในใจนิดนึงบางทีเราไม่กล้าพูดบางทีตรงนี้เราให้เกียรติกันเราก็ไม่กล้าบอกทั้งหมดแต่จริงๆแล้วพี่ ทุกคนแม่งมีอะไรในใจเอ้ยกินร้านนี้อร่อยไม่อร่อยทุกคนจะกลับมาเอ้ย คือแค่พูดกันเฉยๆไม่ได้ไปติเขาให้ล้ม
ผมบอกเลยนะ ขอบคนกินหน้าอาหารเนี่ยลองมาชิมดู
ชั่ว
ไม่อยากกระโม้ลองมากินดูเอง ลองมาชิมดูเอง
นะ
ราคาไม่พลาด
เนอะ ด่านที่ชู่นะ ถือว่าสุดโอ้ยกุ้งหมดแล้ว
หมดแล้วทำไม
ตัวให้รู้แล้วกัน
เอาเลยกินเลยเต็มที่เลย
แล้วผักที่ลองมาเนี่ยลองมาเพื่อ
เอาไปแก้มได้กินได้หน่อยมันสวยด้วยแต่งหน้าร้าน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวไปกินบ่อยเอาไปใช้ร้านอื่นต่อเอางานอื่นต่อ
เอาไปต้มมาม่าได้เลยฮะเสร็จแล้ว
เอ้ยก็มัน ถ้าไม่วางไม่ได้
ไม่ฟู
มันไม่ฟูแค่นั้นเอง
อันนี้หิว อันนี้หิวที่อะไรเนี่ย
อร่อย
แต่อร่อยอร่อยจริง
แต่ผมไม่รู้ว่าอะไรอร่อยไม่อร่อยเพราะพี่หลังไปกินอร่อยทุกร้าน อยากให้มาครับ ถ้ามาง่ายๆคือ ร้านส.กระดานดำเจน2นะครับถ้ามาจากท่าน้ำพระประแดงระยะทาง2กิโลนะครับเส้นนี้จะมี7กิโล จะมีสะพานเส้นเดียวคือถ้ามาจากท่าน้ำพระแดงลงสะพานภูมิพลมาหรือว่ามาจากท่าน้ำพระแดงข้ามแพข้ามฟากมา2 กิโลข้ามสะพานคลองมะนาเกงลงมาปุ๊บเจอร้านผมเลย
เจอร้านเลยข้ามสะพานขึ้นสะพานเจอเลย
หรือว่าจะมา ใช่หรือว่าจะมาจากสำโรงก็5 กิโล
จากพระรามสามขึ้นอุตสาหกรรมมานะครับลงอุตสาหกรรมปู่เจ้าสมิงพรายวิ่งมาเรื่อยๆเลี้ยวโค้งมาจะขึ้นสะพานพอขึ้นสะพานปุ๊บลงมาปุ๊บเจอร้านอยู่ซ้ายมือ นะครับสอกระดานดำสุดตีนนะสุดตีน
ครับ เนี่ย เป็นไง สุดจริง
หอยด้วยนะหอย
<laughs> วันนี้ต้องขออนุญาตว่าเราไม่หมดเพราะว่าลูกค้าเราอะสั่งเป็น Delivery
ตักเยอะมาก
ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่วันนี้พออยู่ได้บิลหนึ่งก็มา600เรา มาเหมือนปั๊มแก๊ส300แถมน้ำ1 ขวดอะไร
มีโปรโมชั่นด้วย
<laughs> แถม
น้ำเปล่าเหรออาจารย์
น้ำเปล่าไงน้ำเปล่าแบบปั๊มแก๊ส
หรือว่าแถมเป๊ปซี่
มีถ้าเป๊ปซี่ต้องบอกว่า เราไม่ได้ทำแบบร้านก๋วยเตี๋ยวเพราะว่า เขาก็เป็นแนวของเขาแต่ว่าของเราเนี่ยคือเน้นวัตถุดิบผมพี่หลังเช่นไม่ได้บอกว่าร้านเช่นแม่งอร่อยกว่าร้านอื่นแต่ว่าอย่างหมูเนี่ย
อันนี้พูดจริงหมูเนี่ยกรอบผมบอกเลยว่าหมูเนี่ยกรอบหอมนุ่มอร่อย
หมูราคามันสูงกว่า
นี่สาย
ฝากด้วยร้านนี้คือร้านอาชีวะด้วยกันแล้วก็ร้านเพื่อนฝูงกันอุดหนุนด้วยกันนะครับไม่ว่าที่ไหนก็ช่างและขอแนะนำเลยครับร้านนี้สอกระดานดำนะครับร้านจานเชษฐ์เจริญ2นะครับเป็นของลูกสาวอีกทีหนึ่ง
ครับ
ฝากเลย
ปิดกี่โมงเนี่ยเห็นยังคน
ปิดกี่โมงปิดกี่โมงนี่คนเยอะแยะเลยคนกำลังลงมาเยอะเนี่ย
ก็ จริงๆแล้วปิดประมาณ4 ทุ่ม เพราะว่าเราเป็นร้านอาหารนะครับปิด4 ทุ่ม จะมาบางทีมาเป็นครอบครัวมาอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ลูกค้าเพิ่งลงมา
หมอปลาก็กลับแล้วหมอ
ลูกค้าเพิ่งลงมาตะกี้นี้นะฮะ กินกันถึง
หมอปลากลับ
หมอปลาพี่อุ๊บสวัสดีครับ ก็ร้านนี้จะเป็นกันเองคืออะไรก็แล้วแต่พี่เราไม่ได้คือกินอันนี้ลูกค้าประจำทุกวัน เช้ากลางวันเย็นคือเช้าเนี่ย คือร้านเรามันริมถนนมันสะดวกง่าย
ติดถนนเลยจอดรถข้างนั่นเลยใช่ไหมอาจารย์
จอดได้เลยครับริมถนนจอดได้เลย
ปลอดภัย
แล้วก็ไม่ได้ไปขวางการจราจร
ใช่
ที่ก็ได้บอกว่า เราอยากให้มันลองมาสัมผัสเราเหมือนจะมาอวยกันหรือไม่ใช่ครับ
เรามากินดูเรามากินดูเรามาชิม
คืออาจารย์แค่ไม่ได้เพิ่งเปิดแล้วเพิ่งคิดอาจารย์ทำมานานแล้ว
อ๋อตั้งแต่54
แต่ปิดไป พอมีปัญหาเพราะจะมีถ้าเรามาที่ร้านจะเห็นของเก่าที่ เคยรู้เลยว่าเคยเปิดมาก่อนของเก่าอาจารย์เทพเป็นคนชอบของเก่านะจะมีรถตู้โฟล์กอยู่
เก้าอี้โต๊ะเอาครับ
ใช่
2 คัน
รถตู้โฟกเต่าโฟกเต่า
ชอบประมาณนี้เหรออาจารย์
มีมอไซค์ BSA ครับมีฮาร์เลย์เกยงคือรับสืบทอดมาจากน้า มีก็ทุกวันนี้ก็ขับ BSA BMW ไซส์คาร์อะไรเงี้ยมี
และอีกเรื่องนี้อีกนิดนึงขอแทรกหน่อยอาจารย์เชษฐ์เนี่ยรู้มาว่าโอ้โหความสามารถเนี่ยหลากหลายอยู่แล้วแหละ อาจารย์มีอีกอย่างนึงคืออาจารย์แม่งเป็นแชมป์ดับสองไอ้ จักรยาน
อ๋อเป็น X
BMX
BMX ครับ X เกมสมัยก่อนเป็น X เกมคือเป็น
โอ้โห
ปีไหนที่มึงแข่ง
ปีตอนนั้นรู้สึกจะเป็นปี38 37 37
โอ้โห
เก่งนะมึงดูอะ
จักรยานเล่นท่าครับบ้านเราเรียกว่าจักรยานเล่นท่า
เล่นท่า
ทุกวันนี้ก็เล่นท่าอยู่นะฮะ
นี่ก็ยังเล่น
เล่นท่าอยู่กับเมียอยู่
ใช่ขึ้น แหลมอะครับขึ้นแหลมเมื่อก่อนนี้ถ้าในสมุทรปราการถ้าคนเข้าใจในช่วงปี2537คือมีแหลมจริงก็คือน่าจะมีที่หน้าโรงพักพระประแดง
ครับผม
แล้วก็มีที่เส้นผูกมิตรถนนปู่เจ้าแล้วก็มีที่ปากน้ำอีกที่หนึ่ง
สก่อนจักรยานฮิตเนาะ
ใช่
เก่งนะ
จักรยาน
ใช่ครับ
เก่งแหละมีความสามารถอะไรที่ยังไม่บอกอีกไหม
ก็เล่นตีเป่าทรอมโบนเป่าทรัมเป็ตอะไรเงี้ย
ลิเกอีก
เล่น
ลิเกนี่ตัวชอบและเป็นคนที่ด้นลิเกเก่งมาก
อ๋อครับ
ขอสักก่อนนะ
ชอบ ตอนนี้
ผมเป็นลิเกคนจน
อันนี้บ้านอยู่ตำบลท่าพระนี่เป็นลิเก basic ครับ
อ๋อมีอะไรนั่นหน่อยดิ
คือนึกไม่ออกพี่ตอนนี้มันลิเกมันต้องว่ามาตามเรื่องคือถ้าเราอยู่ในเรื่องปุ๊บถ้าคน นะครับ
กระด้นเรื่องอันนี้เนี่ยอาหารเนี่ยเออ
มันได้แล้วมันไม่ดีพี่ผมไม่ได้อัจฉริยะเพราะมันทิ้งมานานแล้วครับ ทิ้งมานานไม่เก่ง
ชอบนั่งลิเกนะอาจารย์เจ๊ทุกคนก็ชอบอยู่แล้วก็
ชอบมาก ชอบมาก
แม่เนี่ยก็ชอบลิเก วันแม่เสียอาจารย์เจ๊ก็เหมาลิเกมาเปิดเลย
ผมไม่ได้เหมามีพี่ท่านหนึ่งเขาเหมาลิเกมาให้จ้างลิเกที่คุณแม่ชอบขอลิเก สวายหลานชายแสวงไม่ว่าปู่แสวง
เป็นแสนเลยนะ
ครับ
แสนแล้ววงนี้เป็นแสนนะวงไม่ธรรมดา
เพื่อจะให้มาเล่นที่สมุทรปราการเอาใจแม่นะ คุณแม่ชอบลิเก ชอบดนตรีชอบกีฬา
เหมือนอาจารย์ได้แม่มานะ ใช่ไหม
ครับแต่ก็อย่างแม่เป็นสายบันเทิงนะพี่หลัง
อืม
แต่อย่างพ่อเขาเป็นสายดนตรีพ่อผมก็เป็นมือทำเป็ด
อืม
อ๋อ โห
คือมีเชื้อเกี่ยวกับด้านดนตรีมาแหละผมว่าครับเพราะว่าไม่งั้นอาจารย์ไม่เก่งหลายด้านขนาดนี้นะ
ใช่
พอได้คือเราผมมาเป็นมันจะเป็นแบบเป็ดครับพี่หลังเพราะว่าจะให้
ได้ทุกอย่าง
แต่ว่าไม่ได้
แต่ก็ไม่ถึงกับเป็ดนะกลองอาจารย์ก็ตีเก่งนะ
เก่งมาก
เออ ครูก็เป็นได้ดี
อืม
อาจารย์ต้องปิด ประตูรั้วคนสุดท้าย
อืม
<laughs> ชอบกลับมา
แล้วก็ดูแล
ชอบ
BMX
นักเรียนด้วยหลายๆอย่าง
BMX ก็ถึงขนาด2นะไม่ใช่เล่นๆนะภาคเรือก็ทำได้
ไม่ธรรมดา
ครับ
ใครจะพูดเร็วแล้วไม่หายใจหายใจทางตูดเนี่ย
<laughs> ชอบพี่หลัง
มึงผิวหนังมึงมีรูจมูกหรือเปล่า
ความสามารถยินดีด้วยที่เราได้รู้จักกัน
ใช
ครับ
่
ได้แบบได้รู้จักแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วอาจารย์
หนึ่งพี่กรณ์ด้วยหนึ่งพี่กรณ์ของอาชีวะอีกคนหนึ่งสามน้า
พักนี้สามน้าหายไปแล้วตั้งแต่ไป เอสมาเนี่ย เฟล
เสียเซลล์เสีย
คือ นะ
ไอ้เหี้ยพอไปทางนู้นไปเอกไปกองจะไปลบอีก ต้องทำให้เกลไปอีก
แล้ว ต้องบอกว่าที่เราหายไป ไม่ใช่ว่า อย่างพี่กบไม่ได้ไปออกในเทปที่เขาถ่ายหนังสั้นอย่างอินทระพี่กบก็ไม่ได้อยู่ในบทอินทระแล้วก็ พี่หลังถ่ายวันจันทร์ถึงศุกร์ผมก็ติดราชการ
ไปไม่ได้
เรียน
ไปไม่ได้
ไม่แต่อาจารย์เดี๋ยวไปเดี๋ยวก็มาแล้วเดี๋ยวมาถ่ายบูแล้วไอ้กบก็จะไม่มาเพราะว่าไอ้กบต้องเป็น
กูเป็นคนเขียนกูเป็นไปจริงช่วย
ตึ้ง
คนสับสเลด
เก็บศพพวกมึง
แล้วบอกว่าขอบคุณสำหรับทุกคนที่คอยติดตามนะครับว่าทำไมช่วงนี้เราไม่มีผลงานเราให้ใครทำงานอะไร
เดี๋ยวออกมาเรื่อยยังออกมายังรอให้เดี๋ยวมันจะเบื่อเราออกหายไปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเข้าไปเจอกันใหม่ ผมจะเบื่อ
ให้คิดถึงกันบ้างเนาะ
ก็จะกันบ้าง
เขาถึงเปลี่ยนตัวเองมาบวชตลอดชีวิตได้ ประมาณนั้น คือ อยากนำเสนอในแง่มุมที่หลากหลายแตกต่าง จริงนะ เพราะทุกวันนี้พี่หลังก็เห็นไหมก่อสร้างสายตรงก็คือเป็นอินทีเรียตกแต่งภายใน
เลย หิว หิว
เฮ้ยกินข้าวแล้ว
<laughs> น้ำจิ้ม นู้น
นี่ขนาดมึงกินข้าวนะไอ้สัส
น้ำจิ้มหมดอ่ะ
น้ำจิ้มเก่าจ้ะ น้ำจิ้มใหม่อร่อยกว่านี้
เฮ้ย
อย่างนี้ดีใจว่ะบ้าน
แล้วตั้งแต่มา
ดีใจอ่ะ หมดถ้วยตะไล
ไว้วันหลังพี่กบมาที่หลังไม่ใหม่
หิว ไม่ได้หิวนะอร่อย นี่อร่อยจริงอร่อยผมไปกินอยู่
เอ้ากินข้าวแล้ว
พี่หลังกินอะไรอร่อยอยู่แล้ว
ครับ
ไปทุกที่พี่ต้องเอาพี่หลังไปกินร้านนั้นแม่งอร่อยโคตร
พี่กบไว้เอ้ไว้วันหลังไปซื้อกุ้งนู่นก่อน
ไปครับเหลือเย็นเอา
ไอสัตว์จิ้มเหี้ยอะไรเนี่ย
ฝากไว้นะครับราคาไม่แพงกับร้านสอกระนำ
อ่ะปิดช็อปเลย
เจน 2ไม่แพงอยากจะฝากว่าแวะมาอุดหนุนลูกผมหน่อยคือถ้ามีโอกาสเราไม่ได้ว่านั่นนะครับแล้วถ้าใครมีสติ๊กเกอร์อยากจะฝากโปรโมท อะไรมาเดี๋ยวผม
ติดได้
อยากให้ปิดให้ทุกคนมาถ่ายรูปเพราะทุกคนเคยมาเหมือนเช็คอินทุกวันนี้เราถ่ายรูปแล้วก็จะทำเป็นเรื่องราวคือจะทำเป็นสติ๊กเกอร์ผืนใหญ่ว่าใครมาเราจะติดโชว์ไว้เหมือนกับวันนั้นเลยทุกคนมีค่าสำหรับร้านผมหมด ทุกคนมีคุณค่า
รอด
ไม่จำเป็นต้องเป็นดาราหรือว่าเป็นอะไรก็แต่ผมจะเอารูปทั้งหมดมาประมวลแล้วปิด
อ่ะ
อ่ะ
วันนี้
น้องวาด
ว่า
เสื้ออาจารย์
มารับเสื้อหน่อย
ห้องเอาไปให้ลูกดีกว่า
อ่ะ
L
วันนี้ทางรายการอาชีวะทีวีนะครับก็ขอมอบเสื้อสามารถ แบบว่า
ด้านหลังตัวใหม่
ไหนดูพลังหน่อยโอ้โห
โอ้ ย รายการนี้ต้องมากินเฉพาะร้านดีร้านดังร้านอร่อยเช่นเดียวกับลองปังลองรวย
กูสาขอแล้วไม่ได้
คือ ร้านอร่อยร้านนี้ฝากไว้กับคุณค่าของความอร่อย
อ่ะโชว์หลังหน่อยโชว์หลังหน่อยโชว์หลังหน่อย
นี่กับ
ลายใหม่เลย
โลโก้ของซีคิง
อันนี้มันตัว จริงๆที่ออกแบบตั้งแต่ตอนไอ้ teaser
อ๋อ
นี่โชว์หน่อยมาโชว์
ปลายปีนี้
ปลายปีนี้ได้ดูแน่ตอนนี้ผม
อ่ะเดี๋ยวค่อยว่า นี่ฮะรูปแบบใหม่
ไม่เป็นไรครบเดี๋ยวผมพูดแบบอย่างเดียวพอ
สวยมาก นะครับหนัง อาชีวะสี่คิง อาชีวะยุค 90 ข้างหน้าเป็นโลโก้ของ
ไอ้ว่านเพิ่งเคย
อาชีวะทีวีนะครับวันนี้มอบให้แก่น้องว่านนะครับลูกของอาจารย์เชษฐ์
เอาพี่หลังมอบให้ลูกผมหน่อยครับ
อ่ะ ตบมือหน่อย
เอาโดนเสียหน่อยค้างไว้ค้างไว้
อร่อยมากน้องว่านวันนี้สุดยอด
ดีมาก ครับลูกใส่ถุง
อ่ะ
แล้วอาจารย์เทพปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์
เข้า 44แล้วครับ
อ้าว เจ๊ซื้อเหรอ
เอาเลยใส่เลย
44ครับ
เพราะอ่ะคนนี้วันเกิดอาจารย์เชษฐ์ด้วยนะอาจารย์กบ
Happy Birthday ดีกว่าร้องเพลง Happy Birthday
ร้องเพลงพี่กบร้องพี่กบเสียงดีสุด
Happy birthday to you จบสวัสดีครับ
อวยพรด้วยอวยพรด้วย
ขอให้เชษรวยๆนะครับคิดสิ่งใดทำสิ่งใดสมมาตรปรารถนา คิดเงินขอได้เงิน คิดทองขอได้ทองกิจการร่ำรวยรุ่งเรือง ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าเขาเย้ฮู
ไม่จนกว่าใคร ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่หลังครับ
เฮงรวย
โอเค
แล้ว
น้องพาเมียมานะ
ไอ้นางปิด
พาพ่อกับแม่
กดดิ
กดตรงไหนอะ ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่
โอ้มันสกปรกอ่ะเหงื่อออกอ่ะ ใหม่อร่อยวะ
กอดพ่อได้กอดพ่อ
กอดพ่อกอดพ่อกอดพ่อหน่อย
กอดพ่อได้กอดพ่อหน่อย
ต้องกอดหน่อย
แสดงความรักเลย
หอมคุณพ่อหน่อย พ่อเมาไง
พอเมาหน้าเหนียว
ทุกครั้งที่ถามว่าพ่อกับแม่เหนื่อยไหมตัวลูกก็รู้ที่ท่านต่อไว้ก็คงไม่เท่าไรอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จตอนนี้ได้แค่เรียนและเพียนไปกลัวไม่มีโอกาสได้ดูแลขอโทษหลายเรื่องที่ทำให้เสียใจ